ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องก็อยู่กับรายการ สอนตั้งค่าตามคนดังอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับน้องก็เป็นทางด้านของไอ้เจิดเกมซิ่งเนี่ยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่านะครับแล้วก็ขอตั้งค่าของไอ้เจิดเกมซิ่งมาเยอะมากๆนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งค่าละกันนะครับเนาะว่าตั้งค่ายังไงนะครับเนาะเราก็ต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะของไอ้เจิดเกมซิ่งนะครับเนาะเขาทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับตั้งค่ายังไงตั้งค่าเท่าไหร่ DPI เท่าไหร่ขนาดปุ่มเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เขาเล่นในคอมจะสามารถมาปรับใช้ในมือถือได้หรือเปล่านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้แน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดแล้วก็สอนตั้งค่าแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าตั้งค่าตามคนดังเนี่ยนะครับน้องๆถ้าคนไหนนะครับเนาะอยากให้พี่สอนตั้งค่าตามคนดังคนไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้นะครับเนาะต่อให้ยากแค่ไหนพี่ก็จะไปพลิกโลกมาเลยนะครับวงน้องก็ไม่ขนาดนั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะหามาให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับตั้งค่าคนดังนะครับวงน้องก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะถ้าอยากได้คนไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับก็เอาเป็นทางด้านของไอ้เจิดเกมซิ่งแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นหนึ่งสตรีมเมอร์นะครับเนาะที่แบบว่ามีคนติดตามนะครับเนาะเป็นแสนเลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดังมากๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นสาย on tour นะครับเนาะแล้วก็ดึงหัวคมจัดๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าตั้งค่าต้องมีนะครับเนาะดึงหัวคมขนาดนี้นะครับแล้วก็ต้องมีคนอยากได้ตั้งค่านะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะทั้งหล่อทั้งดังแล้วก็ยิงหัวคมแบบนี้นะครับเนาะต้องมีคนอยากได้นะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าเอาตั้งค่ามาฝากให้เลยแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือพี่จะสอนตั้งค่านะครับเนาะก็เป็นอันแรกเลยนะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะการมองรอบๆนะครับวงน้องหรือว่าการตอบสนองเนี่ยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับก็จัดเลยละกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันแรกนะครับเนาะของไอ้เจิดเกมซี่นะครับเขาใส่อยู่ที่0นะครับเนาะแต่ถ้าเราอยากเล่นในมือถือได้นะครับเนาะก็ใครที่แบบว่าเล่นในคอมก็สามารถตั้งเป็น0ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเราอยากเล่นในมือถือนะครับเนาะต้องได้ปรับเป็น100นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่ปรับเป็น100จะไม่สามารถเล่นได้ในมือถือนะครับเนาะก็ประมาณ90หรือว่า100นะครับเนาะจะสามารถเล่นได้นะครับวงน้องก็ถือว่ามองรอบๆนะครับเนาะก็ใส่ไปเลย100นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าอยากจะตั้งตามนะครับเนาะตั้งตามได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าถามว่าดีหรือเปล่านะครับเนาะพี่ก็ไปทดสอบมาแล้วนะครับเนาะก็ดีมากๆนะครับก็สามารถดึงหัวได้นะครับเนาะก็คือดึงไป8ทีนะครับเนาะติดหัวประมาณ7ทีนะครับพลาดแค่1ทีเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็การดึงหัวนะครับก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวขึ้นอย่างเดียวนะครับวงน้องอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเนาะก็ต้องมีการฝึกฝนนะครับเนาะอย่างที่พี่บอกมาตลอดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ การตั้งค่าแบบนี้นะครับเนาะก็แค่ช่วยให้เรานะครับเนาะในส่วนหนึ่งครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็อันที่2นะครับเนาะหรือว่ากล้อง red dot นะครับก็ใส่ไปเลย50นะครับเนาะแล้วก็ scope คูณ2นะครับเนาะก็ใส่ไปเลย50นะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่าสำหรับไอ้เจอเกมซิ่งเลยนะครับเนาะเขาก็ตั้งแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าถามว่ามาปรับใช้ในมือถือสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับเนาะตั้งต่ำขนาดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถเล่นได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ scope คูณ4นะครับเนาะก็ตั้งไปได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ50เหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยครับเนาะถ้ามาเล่นในมือถือนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับวงน้องก็คือไม่เป็นไรนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถตั้งตามกันได้อยู่นะครับเนาะก็คือไอเจอเกมซิ่งนะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะเป็นลำกล้อง sniper นะครับวงน้องสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็เหมือนกันเลยนะครับเนาะตั้งอยู่ที่50นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งอยู่ที่50นะครับเนาะกำลังดีเลยนะครับปกติพี่ก็ตั้งอยู่ที่50นะครับเนาะเพราะว่ามันจะดีมากๆนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับวงเนาะเพราะว่าดึงหัวง่ายนะครับเนาะแล้วก็เด้งได้เร็วนะครับเนาะแบบว่าเล็งได้ง่ายนะครับเนาะสำหรับตั้ง50นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะสำหรับอันสุดท้ายนะครับใครที่แบบว่าเปิดนะครับเนาะก็ตั้งไปเลย100นะครับเนาะสำหรับใครที่เปิดนะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าไม่เปิดนะครับเนาะก็สามารถปิดไปได้นะครับเนาะหรือว่าตั้งเป็น0ไปได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดนะครับเนาะก็คือสามารถเปิดได้นะครับเนาะแล้วก็ส่วนใครนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ชอบนะครับเนาะก็สามารถปิดไปได้นะครับเนาะสำหรับอันสุดท้ายนะครับแต่พี่เป็นคนเปิดอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือจัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะ100นะครับวงน้องสรุปแล้วตั้งค่าก็มีนะครับเนาะขั้นตอนแรกก็มีเท่านี้นะครับวงน้องแต่เราจะมาดูทางด้านของการควบคุมแล้วกันนะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับวงน้องก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเนาะสำหรับการควบคุมก็คืออันแรกเลยนะครับเนาะใส่ช่วยเล่นนะครับวงน้องแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายนะครับเนาะก็ให้เรานะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเปิดเมื่อ scope นะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นแบบเร็วนะครับก็ให้เราเปิดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับเนาะให้เราปิดไปนะครับวงน้องก็คือ reload อาวุธด่วนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็สามารถตั้งค่าได้แบบนี้นะครับเนาะสำหรับการตั้งค่านะครับวงน้องเราก็อันนี้นะครับเนาะขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลด้วยนะครับเนาะถ้าไม่อยากตั้งค่าตามก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าจุดนี้นะครับเนาะขึ้นอยู่กับความถนัดของบุคคลนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าอยากตั้งค่าตามก็ได้ ไม่อยากตั้งค่าตามก็ได้นะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเผื่อใครที่แบบว่าไม่ชอบประมาณนี้นะครับเนาะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้ไม่ซีเรียสนะครับเนาะอยากตั้งค่าตามใจตัวเองก็สามารถตั้งค่าได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรามาพูดถึงเรื่องตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าตั้งค่ากราฟิกนะครับจะต้องตั้งประมาณไหนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่ากราฟิกนะครับวงน้องก็คือเอาไว้ที่หลังก่อนละกันนะครับเนาะพี่สอนปรับเปลี่ยนปุ่มก่อนละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับการปรับเปลี่ยนปุ่มนะครับเนาะก็อยากได้ขนาดของปุ่มนะครับเนาะเพราะว่าขนาดของปุ่มนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีผล 100% เลยนะครับเนาะก็คือมีผลเกี่ยวข้องแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับขนาดของปุ่มนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าต้องตั้งขนาดปุ่มเท่าไหร่นะครับเนาะถ้าเล่นในมือถือจะดึงหัวคมนะครับวงน้องก็คือสำหรับขนาดของปุ่มนะครับเนาะพี่จะให้ตั้งอยู่ที่ 58 เท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็สามารถตั้งไปได้เลยนะครับวงน้อง 58 เท่านั้นนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือ 58 เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับขนาดของปุ่มนะครับวงน้องก็สามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าดึงหัวคมนะครับเนาะบางจังหวะไม่ได้ดึงนะครับถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็มีโอกาสติดหัวด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะพี่ไม่ได้พูดเวอร์นะครับเนาะไม่เชื่อลองไปตั้งค่าดูได้นะครับเนาะแล้วก็ลองไปทดสอบดูได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องเพราะว่าพี่ทดสอบมาแล้วนะครับเนาะถึงมารีวิวให้ดูแล้วก็มาสอนตั้งค่าแบบนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องตำแหน่งของปุ่มกันบ้างนะครับเนาะสำหรับตำแหน่งของปุ่มนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าต้องได้วางให้ถึงระเบียบด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าต้องได้วางประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องให้เราวางประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับตำแหน่งของปุ่มนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถดึงหัวได้ง่ายนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือถ้าเราวางตำแหน่งนะครับเนาะได้ตามที่แบบว่าประมาณนี้นะครับจะดึงหัวได้ง่ายนะครับเวลาดึงก็ไม่ต้องดึงแรงนะครับเนาะดึงเบาๆก็พอนะครับวงน้องก็ดึงเป็นจังหวะก็พอนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่านะครับเนาะเราก็มาพูดถึงเรื่องกราฟิกครับเนาะสำหรับกราฟิกครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากราฟิกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับวงน้องก็คืออันแรกเลยนะครับเนาะสำหรับกราฟิกนะครับก็ใครที่แบบว่ามือถือไม่แรงมือถือไม่โหดนะครับเนาะก็แนะนำเลยนะครับเนาะให้ตั้งอยู่ที่ราบลื่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนใครนะครับเนาะที่แบบว่ามีมือถือโหดนะครับเนาะแรมประมาณ6กิก8กิก13กิกนะครับเนาะก็สามารถตั้งไปได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ระดับ max หรือว่าระดับสูงนะครับเนาะแต่ระดับ max พี่ไม่ค่อยแนะนำนะครับเนาะให้ปรับเป็นมาตรฐานหรือว่าระดับสูงจะดีกว่านะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับ DPI นะครับเนาะพูดถึงเรื่อง DPI นะครับก็อยู่ที่ 900 นะครับเนาะสำหรับ DPI นะครับก็ตั้งไปเลยอยู่ที่ 900 เท่านั้นนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าทั้งหมดนะครับเนาะของไอเจิดเกมซินะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรอยากได้คนไหนนะครับก็สามารถบอกมาได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้คนไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าพี่หามาได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอามาให้ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็สามารถขอมาได้นะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะวันพรุ่งนี้มีการแจกรหัสฟรีๆนะครับเนาะอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะมีการแจกรหัสฟรีๆนะครับเนาะย้ำนะครับเนาะว่าแจกแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนนะครับเนาะก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับน้องๆถ้าอันไหนนะครับเนาะทำได้หรือว่าบอกได้นะครับพี่ก็จะทำให้ละกันนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่ายังไม่ได้สนับสนุนนะครับเนาะหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆหรือว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย